อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะทุกคนค่ะ วันนี้เราออกมาข้างนอกกันนะทุกคนค่ะนนแม่ย่านะคะ แล้วก็
क्या हुआ है भाई?
ไปไหนแล้ว วันนี้มากันทุกคนเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ เฉพาะที่บ้านขวัญนะคะ อืม คือมาข้างนอกกันนะคะ นานๆก็พาออกมาทีหนึ่ง <laughs> จะมี วันนี้ทุกคนค่ะ เราก็มาที่ Lake View Park นะคะ ซึ่งก็มาบ่อยแล้วนะคะ แต่ก็มาอีกอยู่ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละปีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ ไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ แล้วตรงเนี้ยก็ได้ซื้อตั๋วเข้าตลอดเลยนะทุกคนค่ะ ต้องซื้อตั๋วเข้านะคะ ถ้างั้นก็เข้าไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใส่แมสหรือเปล่านะ ทุกคนค่ะ ดูของขายเต็มเลยนะ ดูปีนี้นะขวัญเพิ่งมานะ ปีนี้คือขวัญเพิ่งมา แล้วแล้วแล้วดูร้านขายของเต็มเลยทุกคนค่ะ ดูเต็ม
दुकाना शुकाना नहीं सन होने की
เต็มหมดเลยนะทุกคนค่ะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะ คือเต็มไปหมดเลยนะทุกคนค่ะนะ ก่อนทุกเพื่อนๆนะคะ จะไปชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
हाँ,
ทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวนนกนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะมีนกต่างๆนานานะคะ ทุกคนค่ะอยู่ข้างในนี้นะคะ แต่เราไม่เข้าไปนะคะ มาทีไรก็ไม่เข้าไปก็เดินผ่านไปเฉยๆนะคะ ก็ส่วนมากก็จะพา
अभी वन फिफ्टी कर दिया है। अच्छा, पहले ये five hundred था
เขาก็จะ พาเด็กๆเข้าไปดูนะทุก คนค่ะ
एक बंदे का।
ไหม
अब इनको अक्ल आ गई है थोड़ी,
อันนี้ที่ซื้อตั๋วนะคะ
लोग जा रहे हैं अंदर।
อ้าวหรือว่าเขาให้เข้าฟรีเหรอวันนี้
फाइव हंड्रेड अंदर जाके सिर्फ कबूतर दिखाओ,
โอ้ไม่ได้ฟรี
वो हमारी छत से भी अंदर आ जाते हैं।
โน่นคน เก็บตั๋วอยู่ตรงโน้นนะคะทุกคนค่ะได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกคือแบบ เสียงดังมากนะคะ แต่ว่าในกล้องไม่รู้ว่าจะเสียงดังหรือเปล่า อืม แต่คือแบบ เนี่ย ยาวมาถึงฝั่งนี้แล้วทุกคนค่ะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เออ แล้วก็จะมีนกต่างๆนานาอยู่ในนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไอ้นี่ทุกคนค่ะเห็นไหม โอ้มันมองเนี่ยๆเห็นเป็นตาข่ายใช่ไหม นู่นน่ะเป็นตะข่ายนะคะ ขังไว้คือกว้างอยู่นะ แล้วก็เราก็ก็ก็ ก็จะเดินรอบนะทุกคนค่ะ รอบไปตรงนู้นนะคะ ไปดู ฝั่งทะเลสาบนะคะ แล้วก็ อ้อมอ้อมอ้อมออกไปทางเข้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแค่แบบทางข้างๆนะคะ เราก็จะ เดินรอบไปเรื่อยๆนะคะ เออ ไปจ้าว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ ก็ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือคนเยอะเหมือนเดิม คนเยอะมากนะคะ เพราะว่านี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะ และทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าน้ำที่ ที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ คือขวัญคือ ที่บ้านที่แถวที่ขวัญอยู่นะคะ คือใช้น้ำจากที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะแล้วปีนี้น้ำขึ้นสูงมาก เพราะว่านะคะ น้ำมันท่วมเนาะ น้ำท่วมแล้วก็ฝนตกเยอะปีนี้นะคะ ฝนตกในปริมาณที่มากกว่าปีที่ผ่านๆมาเนาะทุกคนคือแบบน้ำขึ้นสูงมากเดี๋ยวขวัญจะพาไปดูฝั่งโน้นนะคะ เพราะปกติน้ำมันจะมีแบบ คือลงไปลึกมากเลย เออ จะไม่ขึ้นเยอะอะไรขนาดนี้ จะไม่มองเห็นขนาดนี้นะคะ เดินอย่างนี้จะมองไม่เห็นน้ำเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ดูดิ เออ คือแบบน้ำเยอะมากนะคะ มันดูศาลาตรงนี้ ขวัญเคยมาสามรอบแต่ว่าไม่มีนะคะ อันนี้รอบที่สี่นี้มีแล้วทุกคนค่ะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ เออ สงสัยเขาเพิ่งสร้างเนาะ อืม เห็นไหม อย่างหนึ่งแล้วที่แบบเห็นเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็จะมีเดินไปฝั่งนู้นด้วยนะ แต่ว่าเราไม่เดินไปนะ คือมันต้องข้ามไปอีกฝั่งนู้นนะคะ รอบไปอีกฝั่งนู้น เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งนี้นะคะ แต่ว่ามาดูน้ำตรงนี้ก่อนนะคะ ไปค่ะ ทุกคนค่ะเห็นไหม น้ำขึ้นเยอะมากเลย ทุกคนเห็นตลิ่งตรงนั้นไหม ปกตินี่คือเห็นลงไปลึกมากไง คือลึกมาก ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของขวัญนะ คือมันจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะ ปีนี้คือเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็จะมานั่งเรือกันนี้ทุกคนดูดิ นั่งเรือไปแล้วนะคะ คือคนนั่งเรือเยอะมากเลยทุกคนค่ะดูดิ นี่เป็นเรือเครื่องนะคะ แต่ถ้าเป็นพายนี่คงแบบ คงแบบต้องคนที่แข็งแรงมากๆนะถึงจะพายได้นะคะ ดูดิ ไปถึงนู้นเลยทุกคนค่ะไปถึงนู้นเลย ฝั่งโน้นเลยนะคะ ปีนี้น้ำเต็มเลยนะคะ ดู
लहरां वाला पानी आया है।
हाँ।
इंजीर।
नहीं, इंजीर की दवाई। ए,
इंजीर।
नहीं है।
इंजीर।
เยอินจี
आड़ू आड़ू ताड़ू ने।
इंजीर है ना।
ปั่นเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้นะ คนมีศาลาตรงนู้นอีกที่หนึ่งด้วยนะขวัญว่ามันต้องมีหลายที่แน่เลย แล้วก็ปกติจะไม่มีที่นั่งเลยทุกคนค่ะ ทุกคนมันไม่น่าดูเลย มันมีแต่ขยะ
जी ठीक है ये ना फिर आपको मैं सुबह भिजवा देता हूँ आपका सेट ना।
คือจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูแลนะทุกคนค่ะ คนมาเที่ยวแบบเนี้ยเขาก็ทิ้งทิ้งทิ้งอ่ะ คนดูแลมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
हेलो।
มาดูแล้วแบบน้ำขึ้นเต็มเลยนะ ขึ้นสูงมากนะคะ ทุกคน
सुबह इंशाल्लाह भिजवा के ना तो फिर आपको कॉल करता हूँ, ठीक है?
แล้วดู คนก็คือเยอะมาก คือไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าที่นี่คือปากีสถานนะคะ คนจะแบบพาครอบครัวออกนอกบ้านเยอะมากเลย โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เยอะจริงทุกคนเยอะจัง Discount
हो
ทุกคนฝั่งนี้เราไม่เคยมานะคะ อุ้ยดอกอันนี้หอมมาก หอมมากเลย Up up see up Oh, they made for this flower, I think. Go to see you over there.
चलो देते हैं।
Ami already sit there.
Good and good like this.
ทุกคนคือตั้งแต่เราเคยมานะไม่น้ำเราไม่เคยเห็นน้ำขึ้นสูงขนาดนี้นะทุกคนค่ะปีนี้เป็นปีแรกนะเออคือแบบขึ้นเยอะมากนะคะ นั่นแหละที่ทุกคนได้ยินข่าวนะคะ ว่าปากีสถานน่ะฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะคะ ก็นี่แหละ ถ้าตรงไหนเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะเต็มแบบนี้ทุกที่นะคะ เออนี่เห็นไหมเต็มตลิ่งเลยนะทุกคนค่ะแบบถึงตลิ่งเลยนะพอดีแหละทุกคนขาเดินออกไปนะคะ มืดพอดีนะคะ เออ ตอนนี้แบบมันมันมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศมันก็แบบเริ่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็เวลามันก็เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศอะทุกคนค่ะเออเวลาก็เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มืดเร็วนะคะโดยเฉพาะหน้าหนาวก็คือมืดเร็วมากนะคะ ไปค่ะ ดูแม่ย่านั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน แม่ย่านั่งรออยู่ตรงนี้ มีสองแม่ลูกถ่ายรูปกันอยู่ตรงนั้น
और इधर बैठो।
ทุกคนตรงนั้นเขาเต้นกันนะ เต้นรำนะคะทุกคนค่ะ แต่มีแต่ผู้ชายอ่ะข้างคือมีแต่ผู้ชายยืนรอบเลยนะคะ ไม่มีผู้หญิงสักคนนะทุกคน <laughs> ไม่กล้าที่จะเข้าไปดูนะ <laughs> ใช่ไหมคนเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้เขาเต้นอะไรกันนะ นู่นนะคะ เห็นอยู่ <laughs> ริบๆนะทุกคน เห็นไหม สามีขวัญบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนอันนี้ทุกคนขอ น่าจะเป็นปากีแบบแถวแถวทางเหนือ แต่ว่า ที่เขาเต้นแบบนี้นะทุกคนค่ะ ส่วนมากจะเป็นคนอัฟกันนะคะ คนอัฟกันที่อพยพมาอยู่ที่ปากีสถานเนาะ มีแต่ผู้ชายอะล้อมรอบ ไปจ้า
और ये चीनी वाला है। एक ही एक ही ऐसी हैं दोनों। कितने का ये? One fifty में।
โอเค
But this अम्मी कौन सा लेना है? एला या एला? हाँ।
ทุกคนเมื่อกี้ช่วยช่วยลุงอุดหนุนขนมนะคะ น่าจะเป็นขนมกระยาศาสตร์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเออขวัญก็ นึกชื่อไม่ออกนะคะ น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันเป็นข้าวคลุกน้ำตาลเนาะ เออ เป็นข้าวคลุกกับน้ำตาลแล้วก็ เอามาตัดนะคะ <laughs> อืม <laughs>
वो बोट नो।
ทุกคนปากีสถานนะคะ เรียกว่าภาษาอูรดูนะเรียกว่า มารุนดา
मरुंडा।
มารุนดานะคะ เออมันคือข้าวกระยาศาสตร์เลยทุกคนช่วยขวัญดูใช่ไหมใช่มันคือข้าวกระยาศาสตร์นะ คะ
गुड़ मरुंडा, गुड़
กูรบาลุนดา
made with गुड़,
อืมทำจาก
sugar cane, sugar cane.
อ่าทำจากน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเอามาผสมกับข้าวนะคะ นี่
बहुत ही ना
แม่ชอบมากเลย ทุกคนแล้วตรงนี้นะคะ แต่ก่อนน่ะรู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารนะ อืม แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดมาก็คือปิดยาวเลยจนถึงตอนนี้ไปค่ะ อากาศก็เย็นนิดๆนะคะ แล้วก็ มืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะตรงนี้เราก็จะเดินออกไปนะทุกคนค่ะ เดินออกไปแล้วก็คงจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันเริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนขวัญจำได้นะ ม้าตัวที่หนึ่งสองสามตัวนั้นนะคะ นั่งกับกับโพพี่นะคะ คือแบบว่านั่งถ่ายรูปกันตรงนี้แหละ เออ แล้วก็ <laughs> พูดมาจะร้องไห้ทุกคนค่ะ คิดถึงแกนะคะเพราะว่าแกเป็นคนดีมากนะทุกคนเป็นคนดีมาก เราก็คิดถึงแกเนาะไว้ค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะ ปกติ ถ้าเรามาเนาะเดินมาถึงตรงเนี้ยมันคือยังไม่มืดนะคะ กลับไปถึงรถก็ยังไม่มืด แต่มาครั้งนี้ทุกคนค่ะมืดเร็วมากนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเปิดไฟนะคะ แล้วก็ มองเห็นนะคะ ไปค่ะ หลังจากนี้เราก็จะไปทานอาหารเย็นกันเนาะไปค่ะ เราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ไปจ้า ทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยทุกคนค่ะจะเป็นเครื่องเล่นทั้งสองฝั่งเลยนะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะมากินบ่อยมากนะคะ ร้านนี้นะคะ มันก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดานี่เลยทุกคนค่ะ เหมือนแบบร้านอาหารข้างทางทั่วไปนะคะ แต่ว่าอร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวอาหารมาขวัญจะถ่ายให้ดูเนาะ
रोटी भाईजान ग्लास हैं बस बहुत।
ตอนนี้เรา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 ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินย่อยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูตลาดข้างบนนะทุกคนค่ะไปค่ะ ทุกคน ตอนนี้คือแบบ เดินจะรอบแล้วนะคะ ยังเดินกันอยู่ตรงโน้นเลยทุกคนค่ะ เอ้ยเมื่อกี้รถตำรวจอยู่ตรงนี้ยังอยู่เลยอะทุกคนค่ะเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นั่นแหละ เป็น vlog วันหยุดสั้นๆ หรือเปล่านะคะ คงจะยาวเลยทุกคนค่ะอู้สองคันเลยเหรอรถตำรวจสองคันเลยนะคะ เป็น vlog วันหยุดนะทุกคนค่ะ พาครอบครัวมาทานข้าวนอกบ้านเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชมจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
Okay, so see you in next video.
สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ
Assalamualaikum.
<laughs> ไปแล้วนะทุกคนค่ะ